สวัสดีค่ะ พบกับน้ำฝนและ Home Entertain กันอีกเช่นเคย วันนี้น้ำฝนขอเริ่มต้นด้วยกิจกรรมดีๆจากทางโรบินสันอุดรธานีกันก่อนเลยค่ะ
โอ้เรียกว่าวันนี้นะคะเรารวบรวมแขกผู้ที่
ไปเริ่มกันที่งานนี้เลยกับงาน Luxury Home and Gift
มีจิตใจ ชื่นชอบนะคะ
โดยกิจกรรมพบกับศิลปะการจัดโต๊ะอาหารที่สุดหรูและสวยงาม
เครื่องครัวนะคะหรืออุปกรณ์ตกแต่งบ้านหรือว่าของใช้ในบ้าน ที่บริเวณชั้นสามเห็นเดิมมีช่องว่างในการรอนะคะ
จากร้านดังทั้งสี่ร้านไม่ว่าจะเป็น ร้าน Faro House and Wine Secret
ด้านหลังเนี่ ยเดี๋ยวไปชมกันได้เลยค่ะน้องบอกว่าขึ้นเป็นพิธีกรได้แล้ว
ร้านบ้านไทย ร้านเบลล่าอิตาเลียน และร้านอาลีบาบา พร้อมเปิดงานด้วยพิธีกรฝีปากกล้าอย่างก้องปิยะ และแขกกิตติมศักดิ์กูรูนักชิมอาหารอย่างหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์
มีด้วยซึ่งวันนี้งานมาไม่ชิมด้วย
โดยกิจกรรมภายในงานมีการแสดงฝีมือทำอาหารจากเชฟชื่อดัง
เสร็จแล้วอ่ะอันนี้ เดี๋ยวเตรียมเลยทุกคนที่นั่งบริเวณนี้ได้ชิมทุกคน
โดยเครื่องครัวของคิวซูเมต และการโชว์จัดโต๊ะอาหารและเมนูสุดหรู เรียกได้ว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความสุขค่ะ
มีใบมีดเครื่องผสมให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวชิมเลย อันนี้นะเป็นซาบะซ่า
เป็นไม่เป็นตะวันออกกลางก็เป็นแบบ
นะฮะมาได้เลยค่ะ วันนี้นะต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ร่วมเป็นเกียรติงานวันนี้ แขกผู้เกียรติท่านนะอย่าลืมช้อปปิ้งอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็มีความสุขทุกอย่างนะเดินทางปลอดภัยวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะคะ
และอีกงานกับงาน The New Shopping Paradise at Robinson อุดรธานี โดยกิจกรรมภายในงานมีการเดินแฟชั่นโชว์นาฬิกาชั้นนำจากเซเลบคนดังและมาพร้อมกับดารานักแสดงชื่อดังอย่างโดมปกรณ์ลำ พิงกี้สาวิกาชัยเดช และแจ็ค เอ เอฟ ซี โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความประทับใจค่ะ
กับคอลเลกชันล่าสุดจากแบรนด์นาฬิกาชั้นนำระดับโลกในงาน
ท้อใจ สักกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งจึงพอใจ เธอรู้บ้างไหม เมื่อเธอยิ้มและโลกทั้งใบ งดงามอย่างไร อยากให้อยู่ตรงนี้กับฉันได้ไหม อยากจะจับมือไว้ตลอดเวลา
ต่อกันที่ความสำเร็จของละครเวที The Letter จดหมายจากบ้านทรายทอง ที่น้ำฝนนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะสำหรับละครเวทีเรื่อง The Letter จดหมายจากบ้านทรายทอง ถือว่าเป็นละครเวทีเรื่องที่ สี่ ในรอบ ห้า ปี หลังจากที่มีละครเวทีเรื่องแรกคือ อีสานอินเตอร์ ต่อด้วยเรื่องที่ สอง อย่าง Let's Love มารักกันนะ และก็เว้นไป หนึ่ง ปีจึงได้มีเรื่องที่ สาม ในปีที่ผ่านมาคือ เรื่องอีสานอินเตอร์ สอง ค่ะ ซึ่งละครเวทีในปีนี้เป็นละครเวทีแนวย้อนยุค โดยยึดบทละครสุดคลาสสิกอย่างบ้านทรายทอง มาทำเป็นภาคต่อให้ได้ชมกันในรูปแบบของละครเวที ซึ่งเนื้อเรื่องและบรรยากาศการแสดงต้องบอกได้เลยว่าน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
วันเนี้ยฉันจะสอนให้แกรู้ว่าใครเป็นนายเป็นสาวแล้วใคร คุณพ่อเสียงดังอย่างคะอย่าลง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 
เห็นความพยายามของน้องๆแบบนี้แล้วนะคะ ต้องสนับสนุนให้มีละครเวทีดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในปีต่อๆไปค่ะ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะกับ จี เอ็ม เอ็ม Music เปิดตัวศิลปินวงใหม่กับวง Natural Sense ซึ่งได้มาเยือนที่ Home Cable ที วี เป็นที่แรกเลยค่ะ
ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ
ปล่อยซิงเกิลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับศิลปินวงใหม่อย่าง Natural Sense ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ด้วยเพลงหนึ่งเหตุผลของคนรอ เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยศิลปินในวงประกอบไปด้วยปุ้มพนานวงศ์วรรณร้องนำ เป้ธนาวัฒน์เบส ป๊อปไพฑูรย์กลอง ซึ่งพวกเขาทั้งสามคนยังได้ฝากผลงานมาให้พี่น้องชาวอุดรได้ชมกันอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Natural Sense ครับ
สวัสดีครับพวกเรา Natural Sense ครับ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับ กับเพลงหนึ่งเหตุผลของคนรอครับผม
ครับผมปุ้มมือกีตาร์ร้องนำครับ
ครับผมเต้นะครับ เล่นเบสครับ
ครับผมป๊อปครับเล่นกลองครับ
ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลแรกของพวกเรานะฮะเพลงหนึ่งเหตุผลของคนรอนะฮะแล้วก็ติดตามซิงเกิลต่อไปของพวกเราเร็วๆนี้นะครับผม
ใครที่อยากได้เพลงหนึ่งของลองก็โหลดได้เลยครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วกดโทรออกครับ
ครับ
ใช้ เวลา เพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ ฉันจะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน หนึ่งเหตุผลของคนที่รอก็คือรักเธอ
มาถึงตัวอย่างหนังใหม่ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้เอาใจคอหนังกันถึงสองเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันค่ะ
Dad. Surprise!
Baby. Wedding.
เรื่องแรกเป็นหนังแนวแอคชั่นดราม่าเรื่อง Taken สอง คนคมล่าไม่ยั้ง โดยผู้กำกับโอลิวิเย เมแกสตัน นำแสดงโดยเลียมนีสันที่กลับมาสวมบทไบรอันมิลส์สายลับของ ซี ไอ เอ ผู้มีทักษะอันพิเศษด้านการแกะรอยและไล่ล่าคนร้าย โดยครั้งนี้กลับต้องเป็นฝ่ายถูกลักพาตัวเสียเอง จากฝีมือของผู้ร้ายที่เกี่ยวข้องกับผู้ร้ายในภาคแรกที่ถูกมิลส์ฆ่า และพวกมันก็ต้องการมาล้างแค้น มิลส์จึงจำเป็นต้องให้ลูกสาวมาช่วยเหลือเขาในครั้งนี้ ส่วนเรื่องราวจะสนุกน่าตื่นเต้นแค่ไหนต้องไปติดตามกันค่ะ
What are you going to do?
What I do best. If I kill you, your other sons will come and seek revenge.
They will.
And I will kill them too.
ครามระหว่างหนุมานกับทศกัณฐ์ผู้ชั่วร้าย เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน ก่อเกิดเรื่องราวรามเกียรติ์กว่าสิบล้านรูปแบบ
อีกเรื่องกับภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยของคนไทยกับเรื่องยักษ์
และนี่คือ อวตาร ที่สิบล้าน
โดยผู้กำกับประภาสชนสลานนท์เป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ในยุคหุ่นยนต์ อภิมหากาพย์ภาพยนตร์แอนิเมชันไทยที่มีชื่อสั้นๆว่ายักษ์ โดยแรงบันดาลใจจากตัวละครคลาสสิกในมหากาพย์รามายณะ หนุมานทศกัณฐ์ จุดประกายไอเดียถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือก่อนกำกับทุกภาพให้โลดแล่นเป็นตัวการ์ตูน
หุ่นยนต์รบสำหรับทำสงคราม เชื่อกันว่า ทุกวันนี้
โดยมีเรื่องราวที่สนุกสนานและมิตรภาพของตัวละคร
ยังไม่
โดยผ่านเสียงพากย์ของนักแสดงชั้นนำอย่าง สันติสุขพรหมศิริ เสนาหอย
ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันเป็นใคร
โน้ตอุดมแต้พานิช ตั๊กบริบูรณ์จันเรือง และคนอื่นๆอีกมากมาย ส่วนเรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนต้องไปชมที่เมเจอร์ซินิเพล็กซ์อุดรธานีค่ะ
ท่านหาว่าข้าไม่ทำตามหน้าที่งั้นเหรอ ท่านส่งข้ามาหยุดสงคราม ข้าก็หยุดแล้วนี่ไง เราเป็นเพื่อนกันแล้ว จะทำลายกันอีกทำไม จะลบกันไปอีกกี่ชาติ
ไขลานแค่นี้ จะไปแค่ปากซอยไง
น่าชมกันทั้งสองเรื่องสองรสเลยนะคะ ไปหาชมกันได้แล้วค่ะที่ Major Cineplex อุดรธานีค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ถามว่า ใครเป็นผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่อง ยักษ์ ระหว่างประภาสชนสรานนท์หรือสันติสุขพรหมศิริ ทราบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม สาม ผู้โชคดีสองท่านรับบัตรชมภาพยนตร์ไปท่านละสองที่นั่งค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสรุปหนังทำเงินประจำสัปดาห์กับ Major Box Office ค่ะ โดยอันดับที่หนึ่งเข้าฉายเป็นสัปดาห์ที่สาม โดยทำรายได้อย่างมากมายกับเรื่อง Resident Evil ไฟว์ ผีชีวะห้า สงครามไวรัสล้างนรก อันดับที่สองยังคงแรงตามมาติดๆเข้าเป็นสัปดาห์แรกและยังทำรายได้อย่างต่อเนื่องกับ Stolen โคตรคนระห่ำ อันดับที่สามตกเป็นของเรื่อง Dread คนหน้ากากทมิฬ อันดับที่สี่ยังอยู่ในอันดับหนังทำเงินด้วยกันถึงสองสัปดาห์กับเรื่อง เบสโคตรฉลามคลั่ง และปิดท้ายที่อันดับที่ห้าที่เพิ่งเข้าฉายเพียงหนึ่งสัปดาห์กับเรื่อง End of Watch คู่ปรับกำราบนรกชอบเรื่องไหนก็ยังสามารถไปชมได้ที่ Major Cineplex อุดรธานีค่ะ
Now, Umbrella can manipulate the world, and only I can stop them. My name
หมดเวลาของน้ำฝนและ Home Entertain แล้วนะคะ พบกับน้ำฝนและ Home Entertain ได้ใหม่ วันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ